เขียนด้วยไม่เอา Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบนึงร้องนึ่งดังนี่ให้แม่ชื่นใจหน่อยร้องจังๆให้แม่ชื่นใจหน่อย HAPPY BIRTHDAY TO YOU เอาหนังดังดิไม่ได้อ้วกนะ เปล่าไม่ได้อวก k นะ I happy birthday to you Happy birthday Yeah yeah Happy birthday to you Happy birthday to you จะจบไหมเนี่ยวันเนี้ยเปล่าโอเคโอเคงเอาเปล่าให้ลูก